อันนี้คือคลิปแรกของกูเองคืออ่านนั้นตัวครับผมชื่อว่ายูจินเรียกสัมม้นว่ายูก็ได้อ่าอันนี้คือคลิปแรกของกูเองเออคือผมจะคลิปแรกของผมก็คือการดัดเสียงผู้หญิงครับเออเดี๋ยวเขียนก่อนเฮ้ยพิมพ์กว่าการดัดเสียงเป็นผู้หญิง สำหรับคนที่ยังฝึกแบบใหม่ๆแบบใหม่ๆจริงๆนะคือเสียงอาจจะแบบเหมือนกับเธออะไรอย่างนี้เพราะว่าฝึกวันแรกเออเดี๋ยวผมจะเออลองทำให้ดูเป็นตัวอย่างแบบนะ <c oughs> <c oughs> โอ้เสียงไม่ค่อยจะดีวะไปแบบแสงเสงก็ยประมาณนี้นะครับ โอ้ยเว้ยเว้ยเงแปลกแปลกว่ะเดี๋ยวค่อยอีกทีแล้วกันก็คือวิธีผมใช้ก็คือแบบคือผมอ่ะไม่ใช้ไม่ได้ใช้โปรแกรมดัดเสียงแต่ตอนนี้แบบมันเสียงไม่ค่อยหวานอ่ะเอาง่ายๆก็คือคือวิธีที่ผมใช้อ่ะผมอ่ะฝึกมาแล้วประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงอาจจะไม่ถึงนะผมแบบฝึกกับแบบแร้องเพลงไงตอนแรกผมร้องเพลงไอ้นี่ไม่มีที่ไม่มีที่ไปก็ต้องไป เออแล้วผมก็แบบฝึกไปประมาณสองสามเดือนตอนแรกสองสามเดือนแบบตอนหนึ่งสองเดือนอะหนึ่งเดือนสองเดือนอะผมคิดว่าผมจะตัดใจแล้วแต่ว่าแบบกูไม่ตัดใจเว้ยไอ้ห้าสรุปมาเดือนที่ห้าก็ซึมของผู้หญิงคันเรื่อยแล้วมาเดือนที่เจ็ดก็คือแบบเหมือนเลยแต่ตอนนี้กูก็ไม่รู้กัน,กนทาไมกูถึงไม่เหมือนไอ้ห้าไม่รู้ค่ะครับผมอาจจะแบบไม่ค่อยแบบดัดเสียงมั้ง <S <S เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่ง ฉันรักเธอมาตั้งนานไม่ต้องยอมเออเสียงกูไม่ก็แปลกเนี่ยอีควายเอ้ยไม่ไมครับคือแบบขอโทษนะคลิปแบบคลิปผมแบบมีคำหยาบเยอะคือแบบปกติผมก็เป็นคนที่แบบชอบพูดคำหยาบู่แล้วเป็นสันดารนะเออเอ,า,อาง่ายเคือนละคือแบบมันต้องใช้เวลานิดหน่อยโอเควันแบบนี้เราเากูแม่งใช้เวลาเจ็ดเดือนนะเคดูเอามานะครับเออก็มีแค่นี้แหละ